สวัสดีครับ ผมเบิ้มเตชพันธ์นามบุญถึงพลจาก Torque Channel นะครับผมมาในวันนี้เรามางานเปิดตัวของเจ้า MG รุ่นใหม่นะครับผมกับรถไฟฟ้ารุ่นใหม่แบบ อี ยู วี นะครับผมซึ่งถือว่ามีการออกแบบเพื่อตอบสนองการใช้งานอย่างเต็มรูปแบบนะครับผมแล้วก็ให้ความสะดวกสบายที่มากยิ่งขึ้นในรูปแบบรถไฟฟ้าแบบอเนกประสงค์นั่นเองนะครับผม นอกจากนี้นะครับผมทาง MG เนี่ยได้เปิดตัวนะครับรถรุ่นใหม่อย่างเจ้า MG ES นะครับผมซึ่งถือว่าเป็นรุ่นที่ต่อมาจากรุ่น EP นะครับผมซึ่งได้รับความนิยมจากผู้บริโภคจะมียอด <coughs> Back Order เนี่ยค่อนข้างมากเลยทีเดียวนะครับผมส่วนในเจ้า MG ES เนี่ยนะครับผมถือว่ามีการปรับเปลี่ยนในเรื่องของหน้าตารูปโฉมแล้วก็เรื่องฟังก์ชันความปลอดภัยนะครับรวมไปถึงเรื่องแบตและมอเตอร์ใหม่หมดนะครับผมทำให้มีประสิทธิภาพแล้วก็มีความประหยัดมากขึ้นครับเดี๋ยวเรามาลองมาดูในรายละเอียดต่างๆของเจ้ารถ MG ES คันนี้นะครับผมว่ามีส่วนต่างๆแล้วก็มีฟังก์ชันอะไรที่เพิ่มเติมจากรุ่น EP นะครับผมเดี๋ยวเรามาดูกันครับ เรามาดูในเรื่องรูปโฉมนะครับผมของเจ้าตัว MG ES ใหม่นี้นะครับผมว่ามีความแตกต่างและโดดเด่นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของไฟหน้านะครับผมมีการปรับเปลี่ยนใหม่จากในรุ่น EP นะครับผมค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับผมในเรื่องของรูปโฉมโดยไฟหน้าจะเป็นแบบ Light Curtain นะครับผมซึ่งเป็นไฟหน้ารุ่นใหม่ที่เป็นแบบ แอล อี ดี นะครับโปรเจคเตอร์ซึ่งมีความสว่างมากขึ้นกว่าไฟปกติถึง หนึ่งร้อยสี่สิบสี่เปอร์เซ็นต์ เลยทีเดียวนะครับในเรื่องของแสงสว่างนอกจากนี้ด้วยดีไซน์นะครับผมของตัวกันชนหน้านะครับมีดีไซน์ที่ค่อนข้างดูโฉบเฉี่ยวและสปอร์ตมากขึ้นนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในส่วนของ ชายล่างของกันชนหน้านะครับผมก็จะมีการตกแต่งในรูปแบบของ Hidden Air Intake Grille นะครับผมซึ่งมีความสวยงามแล้วก็ดูโดดเด่นนอกจากนี้จะทำหน้าที่ในการช่วยระบายอากาศของตัวระบบมอเตอร์นะครับผมแล้วแบตเตอรี่อีกทางหนึ่งด้วยนะครับผมซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นแล้วก็ดูล้ำสมัยเลยทีเดียวนอกจากนี้ครับในส่วนของแอกหลังคานะครับผมที่มีมาให้เนี่ยสามารถรองรับน้ำหนักได้ถึง เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยทีเดียวนะครับผมเมื่อจอดอยู่นิ่งนะครับผมเพื่อให้การเพิ่มเติมติดตั้งตัวกระเป๋าเดินทางหรือตัวกล่องเดินทางไว้บนหลังคาเพื่อเพิ่มพื้นที่ใช้สอยในตัวรถเนี่ยได้อีกทางหนึ่งนะครับผมก็ซึ่งถือว่ามีการออกแบบมาได้อย่างครบครันเลยทีเดียวนอกจากนี้ในส่วนของด้านท้ายนะครับผมก็ยังคงเป็น ฝาท้ายแบบธรรมดานะครับยังไม่เป็นระบบไฟฟ้านะครับผมแต่ส่วนในเรื่องของไฟท้ายผมมีการปรับเปลี่ยนรูปทรงและดีไซน์นะครับผมให้มีความสปอร์ตมากยิ่งขึ้นโดยไฟท้ายก็จะเป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี ขนาด ห้าสิบแปด ตำแหน่งนะครับผมซึ่งให้ความสว่างแล้วก็เพิ่มทัศนวิสัยให้กับรถที่ขับมาด้านหลังนะครับเวลายามค่ำคืนได้เป็นอย่างดีนอกจากนี้ครับในส่วนของล้อนะครับผมจะเป็นล้อขนาด สิบเจ็ด นิ้ว ลายก้านคู่ผม ห้า ก้านนะครับ ซึ่งถือว่ามีการออกแบบมาได้อย่างดูสวยงามนะครับเพราะมีการเล่นแถบรมดำนะครับผมตัดสีเงินนะครับเพื่อเพิ่มความสปอร์ตให้ตัวรถได้เป็นอย่างดีทีเดียว ซึ่งนอกจากนี้ในเรื่องของมิติของตัวรถคันนี้นะครับในเจ้า MG ES เนี่ยครับผมจะมีความยาวอยู่ที่ สี่จุดหก เมตรนะครับ ส่วนความกว้างของตัวรถเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดแปด เมตร ส่วนเรื่องของความสูงอาจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งจุดห้า เมตร นอกจากนี้ตัว ground clearance นะครับระหว่างใต้ท้องรถกับพื้นเนี่ยจะอยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยสิบ มิลลิเมตรนะครับผมก็ซึ่งถือว่ามีความสูงพอสมควรทีเดียวสำหรับรถสไตล์ wagon หรือ estate อย่างเจ้า MG ES คันนี้นะครับผมก็ถือว่ามีรูปทรง แล้วก็มีเรื่องของ ground clearance ความสูงและความยาวค่อนข้างโอเคเลยทีเดียวนะครับ สำหรับในภายในนะครับผมของเจ้า MG ES นะครับผมซึ่งถือว่ามีการออกแบบดีไซน์แบบใหม่หมดนะครับผมเมื่อเทียบกับในตัว EP นะครับผมโดยดีไซน์การออกแบบเนี่ยจะเป็นแบบ double layer นะครับซึ่งมีการเล่นระดับชั้นของตัวคอนโซลนะครับผมให้มีมิติมากยิ่งขึ้นนั่นเอง ด้วยการเน้นสีดำนะครับผมตัดด้วยโครเมียมนะครับเพื่อเพิ่มความหรูหราแล้วยังคงไว้ซึ่งความสปอร์ต ซึ่งมีการนำเอาเหมือนผ้ายีนนะครับผมมาใช้บริเวณ soft touch ต่างๆ พร้อมเดินด้ายสีฟ้านะครับผมเพื่อให้ความรู้สึกที่ดูแลง่ายนะครับผมแล้วก็ดูเข้ากับตัวรถได้เป็นอย่างดี ซึ่งถือว่าเป็นการออกแบบมาได้ดีอย่างลงตัวแล้วก็ดูน่าสนใจเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับที่โดดเด่นอีกอย่างหนึ่งก็คือในตัวของหน้าจอนะครับผมแสดงผลตรงหน้าปัด จะเป็นหน้าจอดิจิตอลขนาด เจ็ด นิ้วนะครับผมแสดงในเรื่องของระบบต่างๆ รวมถึงระบบ เอ ดี เอ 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 นะครับในการควบคุมระบบ เอ ซี ซี นะครับ แล้วก็เรื่องของความเร็วและเรื่องของระบบพลังงานต่างๆ ก็จะแสดงผลอยู่ที่หน้าจอตัวนี้ทั้งหมดนะครับผมในส่วนพวงมาลัยจะเป็นพวงมาลัยแบบ สาม ก้านนะครับผมซึ่งมีด้านซ้ายเนี่ยควบคุมในเรื่องระบบเสียงนะครับ ส่วนด้านขวานี่ก็เป็นควบคุมในเรื่องโหมดการใช้งานต่างๆนะครับผม ก็ถือว่าออกแบบมาได้อย่างดูสวยงามแล้วก็ดูลงตัวเลยทีเดียวนะครับ โดยในส่วนของพวงมาลัยนะครับ สามารถปรับขึ้นลงได้นะครับ แล้วก็สามารถดึงเข้าดึงออกได้นะครับ ซึ่งถือว่ามีความตอบโจทย์ในเรื่องการใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียว โดยในส่วนหน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอขนาด สิบจุดสองห้า นิ้วนะครับผม ซึ่งเป็นระบบสัมผัสนะครับ รองรับในเรื่องของ Apple CarPlay และ Android Auto และควบคุมเรื่องของระบบ Air นะครับผม ซึ่งถือว่ามีฟังก์ชันที่ครบครันเลยทีเดียว นอกจากนี้นะครับ ก็ยังมีการโชว์ในเรื่องของกล้อง สามร้อยหกสิบ องศารอบคันนะครับผม ก็มีมาให้ด้วย ซึ่งถือว่าตรงจุดนี้ก็ถือว่าเพิ่มความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานนั่นเอง ซึ่งถือว่ามีดีไซน์แล้วก็การใช้งานที่ไม่ยุ่งยากนะครับผม ซึ่งถือว่าดูโดดเด่นทีเดียวนะครับ การควบคุมแอร์ก็ปรับตรงนี้นะครับส่วนนี้ด้านซ้ายก็เป็นเรื่องของเพลงนะครับผม แล้วก็ในเรื่องของแบตเตอรี่ของรถก็จะแสดงผลในตัวนี้ด้วยนะครับผมและนอกจากนี้นะครับผมในตัวคอนโซลกลางด้านล่างนี้ครับจะเป็นที่อยู่ของตัวชุดเกียร์นะครับ โดยชุดเกียร์ของเจ้า MG ES นี่ก็จะเป็นแบบหมุนนะครับผม โดยเหยียบเบรกก็เป็น ดี เอ็น อาร์ นะครับ แล้วก็กดลงก็เป็น P นะครับผม ซึ่งก็มีมาให้ นอกจากนี้ก็จะมีในเรื่องปุ่มควบคุมนะครับผมในการปรับโหมดนะครับผม โดยจะเป็นมุมโหมด Eco นะครับผม โหมด Comfort นะครับ แล้วก็โหมดสปอร์ตนะครับผม ซึ่งจะมีให้ สาม รูปแบบนะครับ นอกจากนี้ด้านขวานี่ก็จะเป็นการควบคุมระบบ KERS นะครับผม ซึ่งเป็นระบบควบคุมในการหน่วงครับผมของระบบมอเตอร์ไฟฟ้านั่นเอง ซึ่งจะมีให้อยู่ สาม ระดับเช่นเดียวกัน ก็มีน้อยปานกลางแล้วก็มากนะครับผม ซึ่งถ้าก็ปรับมากเนี่ยก็จะมีแรงดึงค่อนข้างเยอะเวลาเรายกคันเร่งออกนั่นเองนะครับ และส่วนด้านล่างก็จะมีระบบ เบรกมือไฟฟ้ามาให้นะครับผม พร้อมกับระบบ ออโต้โฮนะครับ ก็มีมาให้อีกด้วย นอกจากนี้ในการดีไซน์ก็ถือว่ามีการออกแบบมาได้ดูหรูหราเลยทีเดียวนะครับผม พร้อมกับที่วางแก้วอีกสองตำแหน่งบริเวณนี้นะครับ ก็มีมาให้นะครับ ส่วนในด้านล่างนี้นะครับผมก็จะมี ที่วางของได้นะครับผมเป็นช่องเก็บนะครับผมพร้อมกับมีสายเสียบ ของ ยู เอส บี Type C และ Type A ให้นะครับ เพื่อตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดี และนอกจากนี้ก็จะมีกระจกปรับแสงแบบออโต้ให้อีกด้วยนะครับ โดยในส่วนเบาะก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งจุดโดดเด่นของเจ้า MG ES คันนี้นะครับ โดยเบาะจะเป็นเบาะปรับไฟฟ้า ในส่วนผู้ขับขี่จะหกปรับได้ หก ทิศทางนะครับ ส่วนในผู้โดยสารด้านซ้ายนะครับ จะปรับได้ สี่ ทิศทางนะครับ แต่สิ่งที่สำคัญคือเจ้าตัวเบาะนี้มีการออกแบบใหม่นะครับ ผมให้มีความสปอร์ตโดยการมีการเสริมปีกด้านข้างนะครับ เพื่อรองรับสรีระเวลาเข้าโค้งหรืออะไรเงี้ยไม่ให้ตัวผู้ขับขี่หรือผู้นั่งเนี่ยเลื่อนหลุดจากเบาะนะครับผม พร้อมด้วยการออกแบบดีไซน์ตัววัสดุที่ใช้ทำเบาะใหม่นะครับผม ซึ่งเป็นการออกแบบโดยใช้วัสดุที่มีการรักษาง่ายนะครับผม แล้วพร้อมมีการเพิ่มความสบายให้กับผู้โดยสารนะครับผม โดยในส่วนตัวเบาะเนี่ยก็จะมี ตัว รูระบายอากาศให้นะครับ และในส่วนของโฟมที่ใช้ในตัวเบาะเนี่ยจะมีความหนาถึง ยี่สิบมิลลิเมตรนะครับ โดยให้ความรู้สึกเหมือนนั่งโซฟานะครับ หรือนั่งในเบาะรถหรูๆเลยทีเดียวนะครับและโดยในที่นั่งตอนหลังนะครับ ผมสามารถพับได้แบบ หกสิบ สี่สิบ นะครับ โดยสามารถเพิ่มพื้นที่ใช้สอยได้ถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรเลยทีเดียวนะครับสำหรับในการที่ พับเบาะลงมานะครับ ผมทำให้พื้นที่สัมภาระด้านหลังเนี่ยเพิ่มขึ้นอย่างมากในการขนบรรทุกสิ่งของใหญ่ๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นกระเป๋าเดินทางถุงกอล์ฟเนี้ยก็สามารถทำได้อย่างสบายๆเลยทีเดียวสำหรับในเจ้า MG ES คันนี้นะครับ และนอกจากนี้นะครับผมในเจ้า MG ES เนี่ยยังรองรับในเรื่องของ Digital Key หรือการใช้มือถือเป็นการควบคุมในการสตาร์ทรถหรือเปิดประตูนะครับ ข้อมูลต่างๆของตัวรถเนี่ยผ่านตรงระบบมือถือได้อีกด้วยนะครับ ที่ถือว่าตรงนี้ถือเป็นว่าเป็นความล้าสมัยที่ทาง MG เนี่ยได้ออกแบบระบบนี้มานะครับผมเพื่อตอบโจทย์การใช้งานได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ นอกจากนี้นะครับอีกหนึ่งจุดเด่นที่มีในในเจ้า MG ES คันนี้ก็ซึ่งเหนือกว่า อี พี อย่างเห็นได้ชัดๆนะครับคงเป็นเรื่องของระบบความปลอดภัย ซึ่งมีมาเพิ่มให้ถึง ยี่สิบ รูปแบบเลยทีเดียวนะครับผม และที่โดดเด่นที่สุดก็คงมีอยู่ สอง ระบบนะครับ ก็คือหนึ่งในเรื่องของระบบ เอ ดี เอ เอส นะครับ หรือระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผม ซึ่งถือว่าระบบนี้ช่วยตอบโจทย์ในการใช้งาน แล้วก็เพิ่มความปลอดภัยและความปลอดภัยให้ผู้ใช้งานได้ค่อนข้างดีเลยทีเดียว โดยระบบนี้จะเป็นแบบ Stop and Go อีกด้วยนะครับ ซึ่งรองรับตั้งแต่ ศูนย์ ถึง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตรนะครับ ซึ่งถือว่าตรงนี้ถือว่าค่อนข้างดีเลยทีเดียว และนอกจากนี้นะครับยังมีอีกระบบหนึ่งที่น่าสนใจก็คือระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติเมื่อความเร็วต่ำหรือระบบ Traffic Jam Assist นะครับผม ซึ่งจะช่วย ให้รถ ควบคุมรถนะครับ เวลารถจอดติดกันเยอะๆอย่างเงี้ยครับ จะทำให้รถสามารถขยับไปเองโดยไม่ออกนอกจากนอกเลนนะครับ ซึ่งระบบนี้ถือว่ามีความชาญฉลาด แล้วก็เพิ่มความสะดวกสบายให้ผู้ใช้งานนะครับ ในยุคนี้ที่จราจรค่อนข้างคับคั่งนะครับผม เจ้า MG ES คันนี้ก็ถือว่าตอบโจทย์ได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะครับ เรามาดูในเรื่องของขุมพลังนะครับของเจ้า MG ES ซึ่งมีความโดดเด่นและแตกต่างจากในรุ่น EP ค่อนข้างเยอะนะครับ ในส่วนของเรื่องของมอเตอร์ไฟฟ้าแล้วก็แบตเตอรี่นะครับ มีการพัฒนาให้มีลักษณะที่เล็กลงนะครับผมแล้วก็เบาลงกว่าเดิมนะครับผมแต่ยังคงไว้ซึ่งประสิทธิภาพที่มากขึ้นถึง ห้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ นะครับผม ซึ่งในส่วนของมอเตอร์เนี่ยถ้าเกิดเป็นในรุ่นก่อนเนี่ยจะสามารถใช้รอบหมุนได้ประมาณ หมื่น รอบครับผมแต่ในส่วนเจ้า MG ES คันนี้นะครับผมจะมีการปรับเปลี่ยนของตัวมอเตอร์ให้มีพลังมากขึ้นนะครับด้วยการหมุนได้ถึง หมื่นห้าพัน รอบนะครับส่งผลทำให้มีพลังแรงม้าที่มากขึ้นนั่นเองนะครับผม ทำให้เจ้า MG ES เนี่ยมีแรงม้าอยู่ที่ หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า แล้วก็แรงบิดที่ สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ และในส่วนของตัวแบตนะครับผมจะเป็นแบตขนาด ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์ฮาวนะครับผมซึ่งรองรับการขับขี่ได้ถึง สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตรนะครับซึ่งถือว่ามีระยะทางที่ดีขึ้นกว่าในรุ่น EP นั่นเอง และส่วนในการชาร์จนะครับผมก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งหัวใจสำคัญนะครับของเจ้า MG ES คันนี้นะครับโดยการชาร์จแบบ ดี ซี นะครับจาก ศูนย์ถึง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ เนี่ยใช้เวลาเพียงแค่ สี่สิบ นาทีเท่านั้น ส่วนในการชาร์จแบบ เอ ซี นะครับผมจะเป็นการชาร์จแบบ ศูนย์ถึง หนึ่งร้อย นะครับผมใช้เวลาเพียงแค่ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีนะครับผมซึ่งถือว่ามีความโดดเด่นกว่าในคู่แข่งในท้องตลาดนะครับในเรื่องของความเร็วในการชาร์จแบบ เอ ซี นั่นเองนะครับผมซึ่งเจ้า MG ES สามารถรองรับการชาร์จได้ถึง สิบเอ็ด กิโลวัตต์ฮาวทีเดียว ซึ่งถือว่าตรงจุดนี้ถือเป็นจุดโดดเด่นอีกจุดหนึ่งของเจ้า MG ES คันนี้ และนอกจากนี้ในส่วนของระบบระบายความร้อนนะครับผมของชุดมอเตอร์แล้วก็ชุดแบตเตอรี่นะครับผมจะมีการใช้เป็นระบบ แบบของเหลวนะครับผมซึ่งมีการออกแบบให้มีน้ำหนักเบาลงถึง ยี่สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับส่งผลทำให้ตัวรถเนี่ยมีน้ำหนักเบาลงมากกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมและนอกจากนี้นะในส่วนของช่วงล่างนะครับมีการปรับเป็นแบบ Euro style นะครับผมเพื่อให้มีความนุ่มนวลแต่ยังคงไว้ซึ่งเรื่องการยึดเกาะถนนได้เป็นอย่างดีนะครับผมและนอกจากนี้ในเรื่องระบบความปลอดภัยนะครับผมในเจ้า MG ES เนี่ยตัวดิสเบรกล้อหน้าและหลังเนี่ยจะเป็นระบบดิสเบรกทั้งหมดนะครับซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยมากขึ้นกว่าเดิมนั่นเองนะครับผมจากการที่เราได้กล่าวมาทั้งหมดนะครับผมจะทำให้เราเห็นว่า MG ES เนี่ยได้ออกแบบรถให้เป็นแบบ อี ยู วี นะครับซึ่งเป็นรถแวกอนที่มีการตอบโจทย์ในการใช้งานหลากหลายรูปแบบ ไม่ว่าจะเป็นการขับขี่แบบในเมือง หรือการขับขี่แบบนอกเมือง รวมไปถึงการใช้ชีวิตแบบ outdoor หรือ outing นะครับผมก็สามารถตอบโจทย์ได้ด้วย MG ES ด้วยการที่มีระบบ วี ทู แอล นะครับผมที่สามารถดึงพลังงานไฟนะครับผมจากในรถออกไปใช้ในอุปกรณ์ไฟฟ้าต่างๆ นอกรถได้นะครับผมทำให้การใช้ชีวิตในการ outdoor นะครับผมได้สะดวกสบายง่ายขึ้นยิ่งกว่าเดิมนะครับผมและนอกจากนี้ครับในรุ่น MG ES นี่ครับยังมาพร้อมระบบ Adaptive Cruise Control นะครับผมซึ่งถือว่ามีความปลอดภัยแล้วก็มีความล้ำสมัยมากขึ้นกว่าเดิม ซึ่งเป็นระบบแบบ Stop and Go อีกด้วยนะครับผมซึ่งตรงจุดนี้ถือว่าตอบโจทย์ในการใช้งานได้เป็นอย่างดี และในเรื่องของสถานีชาร์จนะครับผมก็ถือว่าเป็นจุดโดดเด่นของ MG นะครับผมโดยมีการทำให้มีสถานีชาร์จในทุกระยะทาง หนึ่งร้อยห้าสิบ กิโลเมตร ทั่วไทยนะครับผมซึ่งมีถึง หนึ่งร้อยสี่สิบ แห่งทั่วประเทศนะครับ ตรงจุดนี้สามารถตอบโจทย์ในการเดินทางของลูกค้า MG ได้เป็นอย่างดีนะครับผมสุดท้ายนี้ฝากเพื่อนๆกดติดตามกด Subscribe ให้ทีมงาน Torque Channel ด้วยครับมาลองดูนะครับว่าคราวหน้าเราจะมีรถรุ่นใดไหมเพื่อนได้ดูกันอีกนะครับผมไว้พบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ